มาดูงานใหญ่อีกงานหนึ่งนะคะนั่นก็คืองานวันพืชมงคลนะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะจัดซ้อมใหญ่พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะโดยการซ้อมในวันนี้นะคะเป็นไปตามพระราชพิธีจริงเต็มรูปแบบมีนายชวลิตชูขจรปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นพระยาแรกนาและมีพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์สำนักพระราชวังร่วมด้วยสำหรับปฏิทินหลวงปีนี้กำหนดให้วันพฤหัสบดีที่ แปด พฤษภาคมเป็นวันพระราชพิธีพืชมงคลซึ่งจะมีการประกอบพระราชพิธีที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามส่วนวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคมเป็นวันพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญหรือวันไถหว่านซึ่งจะประกอบพิธีพราหมณ์ที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงโดยมีพระโคฟ้าและพระโคใสเป็นพระโคแรกนาพระโคมั่นและพระโคคงเป็นพระโคสำรองสำหรับพันธุ์ข้าวพระราชทานที่เตรียมไว้ในพระราชพิธีมีทั้งสิ้น สิบเอ็ด พัน ซึ่งทางกรมการข้าวเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดเตรียมและแจกจ่ายให้เกษตรกรทั่วประเทศโดยผ่านทางสำนักงานเกษตรจังหวัด